อยู่ในช่อง อินต้นเลกาซี่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะสอนค่า เอ้ยไม่ ของผมจะสอนทำเอาของทุกอย่างให้นะครับ เดี๋ยวของผมจะทำไม้กวาดก่อนเลย ใส่นางฟ้า แล้วก็ใส่กระป๋องแล้วก็หยิบมันออกมา ทางนี้พอกินมาทีนึงตัวเราจะเล็ก แล้วเราแบบนี้ครับ เราไปกินอันนี้อีกอันหนึ่งจะเป็นไม้กวาดนะครับแล้วผมจะพาพวกคุณไปเอาของ อันแรกนะครับ อยู่ในนี้อยู่ในถ้ำนี้เลย เป็นปลา ปลานะครับ นี่ปลา ปลาที่ทุกคนอยากได้ครับ อันหนึ่งผึ้งครับ อยู่บนรังครับ ต้องใช้ผึ้งอันนี้ปีนขึ้นไปครับ ก็เอาตัวนี้ไปผสมเกสรกับดอกไม้ตรงนี้ ตรงเนี้ยครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงแคนตัส ตรงกระบองเพชรนะครับ แล้วก็ตรงภูเขาไฟตรงนี้ครับ แล้วก็มีที่หนึ่งบนแม่น้ำในแม่น้ำอะครับ แม่น้ำตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราก็ไปคุยกับราชินีแล้วก็ทำแบบนั้น ส่วนอันนี้ก็คือจะไปเอาสร้อยนะครับ ผมเผลอเข้าผิดขอโทษด้วย น้องเมื่อกี้ผมไปดูอะไรอะ เดี๋ยวว่าครับ ดีๆตาเฉย ห้ามเดินขอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก28 and 24 Fox and Jane แล้วก็ปศ1เอ้าไม่ใช่ผิดนี่หว่าเจ็ดแบบนี้แล้วก็ไปนะครับ ลงมาปุ๊บ เข้า 23 และ 24 Fox and Jane แล้วก็2024แล้วก็1แล้วก็ Train Cash แล้วก็วิกิวิสา Mr. Rich ครับ แล้วนี้มันจะมีสร้อย นี่สร้อย โอเค ส่วนนั้นต่อไปเอานกง่ายๆเลยครับ แค่เอาผึ้งแล้วก็บินเก็บนกตรงนี้ครับ ตรงนี้ ง่ายมาก ส่วนเจดี้บินผมจะพาไปครับ ใส่ เอ้ย ไม่ใช่ drop item ใส่ระเบิดเข้าไป เราก็เห็นในถ้ำนั้นใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็กินน้ำยานี้ไปครับ จะปุ้ม รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเกิดมาที่แคมป์ แล้วก็ของผมจะใช้วิธีการลัดนะครับ ขี้เกียจ ว่า setting โหลด แล้วก็กิน บินไปใช่ไหมครับ บินไปที่หลุมนะครับ แล้วก็นี่ใช่ไหมครับ ช้อนกลับไปที่แคมป์กดแรน แล้วกดใส่หูยักษ์ครับ กี่อันก็ได้ ของผมเอาอันเดียวครับ เดี๋ยวก็ไปที่ในถ้ำนะครับ หลังจากไปที่ในถ้ำเสร็จ เอากดไปที่ช้อน แล้วช้อนจะใหญ่ขึ้น แล้วน้ำยาจะหายไปครับ แล้วเราก็จะไปเอากระป๋องได้ หลายคนจะบอกว่าถ้าเกิดไม่ให้ช้อนใหญ่จะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้ากลับไปที่แคมป์เลย แล้วของผมจะใจดีให้คนแถวๆนี้ สวัสดีเพื่อน อ่ะให้ เอาให้ ไหม นี่เขาน่าจะดีใจน่าดู ขอผมฟินชัด เฮ้ย บาย ขอ reset player แป๊บหนึ่งอะ เอิมเข้าหม้อสิเพื่อน เอา เออ ดี ดี ฝนนก เดี๋ยวขอผมจะโหลด แล้วก็ เดี๋ยวขอผมไปเอาปลาให้เขาก่อนนะครับ หลายคนจะรู้ว่าปลาต้องอยู่ในน้ำนะครับ แล้วฝนระเบิดหาง่ายสุดไปเลยเดี๋ยวผมปาไป เอาเขาอยู่ไหนเนี่ย ปฏิ แล้วเขาจะรีบกินไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปให้คนอื่น น้ำยานก ไปเอานกให้คนอื่น แล้วบินถูกผึ้งต่อยตา ของผมต้องแซะแบบนี้ไปก่อน ไม่งั้นแล้วผมจะถูกผึ้งต่อย นกมาแล้วไป มีใครต้องการนกบ้าง มีนกนะ เอาให้ แล้ว เดี๋ยวผมจะใจดีเดี๋ยวผมจะเอาอย่างอื่นให้ครับ ปีนขึ้นไป Teleport to camp สวัสดีเดี๋ยวผมจะเอาให้ นี่ ให้ ของผมให้เขา เขาไม่รู้นะว่าเขาจะตื่นเต้นหรือเปล่า เขาไม่ได้ตื่นเต้นน่าดูอะครับ ผมจะไปเอากิ้งก่าให้เขาด้วย เฮ้ยไม่เอาระเบิดให้เขาดีกว่า ระเบิดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป แล้วก็ลงไปทางนี้ นี่ระเบิด เว้ย เปิดโยนระเบิดทิ้ง แล้วคนนั้นก็เอาไปให้คนอื่นคน อ้าวนี่พี่ใจดีโยนให้ เอา เออเขาเก็บด้วยเขาเก็บด้วย แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเอาอย่างอื่นหลายๆอย่างให้เขา ส่วนพริกนี่ข้างหลังตรงนี้ลงไปอืดๆทางนี้ไม่ใช่เพราะมันคือทางตัน แล้วก็ลงไปดับ เดี๋ยวก็ปิด นี่ เก็บพริก เก็บประตูเข้ม เอาไปให้ดรอปไอเทมเนาะ เขาอะขอบคุณ เขายังไม่มีพริก แมงมุม แมงมุมผมยังไม่ได้บอกมันอยู่ที่ รังลกๆรังลกๆอะไรอะ แล้วเข้าไป ต้องใช้คนตัวเล็ก นี่ ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้นี่ทางนี้นี่ แล้วคนนั้นก็เอา อันเฟรรี่ใส่ กินแล้วก็ไป เอา เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย ไปแล้วนะครับ พอดีน้องผมเล่น Roblox เหมือนกันครับแต่น้องผมไม่อยากจอยครับ น้องผมหงุดหงิดครับหงุดหงิดผม เข้าไปในทางนี้ เอาพี่